สวัสดีเอายาให้ม,มันสิเอาอ่อานเกีน่าร่ะนน่ารัสกวสวัสดีมกสวัสดีสวัสดีค่ะเราอยู่ที่ไหนกันนะทุ่งนาค่ะุ่นงนี่ฟาร์มอะไรเนี่ย <ส lakes. S 2> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยข้างหลังนี่ ตัวอะไรนะเบ้เบ้เบ้ร้องยังไงกัวกลวเบยไปเองกลัวกลวมไม่ค่ทีขาขาอ่ะตัวขาวเหรอตัวขามันตอยหลังมันกัวนตัวนั้น กาไปบูดปูนะน,น,น,นพี่ไปไปดูแค่ที่นี่ไปดูอะไรอยู่ทุ่งหญ้าไปไปจับไอ้บุญรอดดูบุญรอดไม่ชนหรอก <c oughs> บุญรอดสวัสดีจ้าหนูชื่อบุญรอดค่ะบุญรอดมันรู้จักขอนไปจับสิ

คค่ะิดไปทหไมฝั่งนั้นสีดำทางน,นี้ออกน้ำตาน้ำตาน้ำตมาแล้วตัวชื่อพี่ค่ะอันนี้ชื่ออ้พี่หอมค่ะอ่ะเดี๋ยวนำตัวสิว่าชื่ออะไรกันบ้างสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กยิงแม็กซ์ลาดิออนแสรชื่อเล่นน้ำเ้าวหอมค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะชื่อน้องแชมพู คนนี้ชื่ออะไรคะหันมาสิน้องชมพู่อ่ะสวัสดีดิหอมลองมานชวนตื่นเลยอันนี้ชื่อเด็กกิ้งอะไรเนี่ยเด็กกิ้งกลัววัวค่ะยืนรอตรงนี้พี่ไปจะเอาที่เก่าให้หรอดูดูดูพี่ไปจอหนี้ให้มันมันชอบแบบนี้มันชอบแบบนี้มัน มันชอบแบบนี้มันจะอยู่เฉยโอ้ยทำไมน้ำตาไหลเนี่ยตาไหลเลยเหรอลูกูกอยาก้ดวนพวกไม่อยากอกบาใช่ไม่อยากออกมาสักี้ขาด้อย คนไหนสวยนี่คนนี้สวยคนนี้สวยไอตัวสีขาวนะสวยด้วยนี่ไงคนนี้ก็สวยนี่ดูดิชื่อน้องน้ำหนาว ตัวไหนสีไหนสีขาวจิงโจ้จิงโจ้ <c oughs> จิงโจ้จจิงโ้มดกัดเหรอเดมานี่เร็วเรียบไปมา,มาเดินมา <c oughs> กลัวพุว่งมันไม่เชื่องเหมือนกลัวข้าสีน้ำตาลสีน้ำตาลทำไมมันไม่กลัวมันคุ้นมันเล่นกับคนบ่อยแล้วไมสีขาวม่มันไม่เล่นละ่ะมันไม่ชอบคุยกับคนณเพว่าไม่แบบพีเสร็จแล้วยังแบบบอกคุณผู้ชมสิน้องก่อนมายืนตรงนั้นอย่าเพิ่งหันมาก,ก่อนกดไลค์ให้ดปแล้วค่ะรอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่ นะค่ำแล้วไง